กันด้วยนะครับ
อ่า ผู้ผู้เพิ่นจุดธูปแม่น อ่าเพิ่นมาแล้วบาดนี้ครับพี่ครับอันนี้คือผู้ จุดมาตลอด
ครับ
สี่งวด
ครับช่วงนี้ครับช่วงนี้รถ
เข้ามาตลอด
เดินทาง
เลขธูปเนาะครับเนาะ
เดินได้เล่นเดียวครับที่เดินมาทางอย่างเดียว
เป็นคุณพ่อเพิ่นที่มาจุดให้ครับพี่ครับผม
ฟังอย่างอย่างเดียวออกดังอย่างเดียวครับโตขึ้นมาได้นะครับ ครับโตขึ้นได้เพราะว่ารถติดจากดูตัวอ้อทุกครับ ปลาโค้งปลากล้วยนะครับโค้งปลากล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องจะเห็นนะครับหมองบล็อกคอนเวิร์ตที่คำขามคลองมาแต่คุณมาถึงสะพานไงนะครับรถติดไปฮอดคนนะครับพอป่านนี่ก็อาจจะฮอดได้ผ่านแล้วก็บัจักนะครับ พอผมมานี่ก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เออ ครับรถ ตามไปครับรถมากครับรถมากครับรถมานะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนนะครับที่ดูถนนนะครับระวังนะครับระวัง ระวังตัวปืนเจ้าของนั่นแหละครับอย่ารถเหยียบตัวปืน ตัวน่ะคนนี้เอาเครื่องตัดหญ้าเลยอ่าแต่แกมันเกี่ยวหัวเอา
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับอ่าเป็นเวลาอัน ที่เรารอคอยมาเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังจุดธูปจุดเทียนครับ
เอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในเขตครับครับขอให้อยู่ในความสงบแต่การนั่งลงครับนั่งลงนะครับ
เอฟ ซีก็ อ่าอธิษฐานเอาน้ำกันเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาชมคลิปแล้วเนาะครับเนาะ อ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ เอฟ ซี ครับผม
เพื่อแสดงความเคารพจอมปูเฮานะครับ
ทุกทุกท่านแหละเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
ว่าน้ำ น้ำมนต์ปู น้ำมนต์ปู
อืม อยู่ในความสงบคนว่า เอาเฮ็ดจังไดนี่ เอาชี้เลยนะ เอาเอาเอา อืม อืมบาทนี่ เอาเอานั่งโอ้ยพ่อไอ้นั่งบ่ได้บาทนี่ เอา ยกมือขึ้นน้ำเพิ่นเนี่ยครับ อ่า เอฟ ซี ครับผมยกมือขึ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับอดใจรอนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวนี้เพิ่นจุดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ อ่าแต่ว่าธูปก็ไปปักไว้หม่องเก่าครับ เอฟ ซี ครับผมอืม เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังอ่าตั้งสมาธินั่งสมาธิอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวสิขึ้นทางไลฟ์สดทาง Facebook อีกเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
ครับครับพี่น้องครับตะเวนตกครับกันจะบังด้วยครับเด้อมันติดว่าใหม่หมดดิ ขยับออกด้วยครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาตัวหนึ่งแหละครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าบ่บ่เห็นดึงเข้ามาบ่ไรมันไกลโพดครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลยบ่ทันเห็นตัวเลขนะครับเนาะเห็นตั้งแต่ธูปนะครับ ดำๆตัวเลขบนเห็นนะครับเนาะแต่ว่าเลขออกตัวหนึ่งแล้วเพิ่นให้ออกทั้งสามตัวแล้วเพิ่นสิประกาศทีเดียวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ตัวเลขที่เพิ่นทายออกมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าบ่แม่นหาเจ็ดก็แม่น ฮะ กันนี่นะ เบิ่งนำกันนี่ละบ่เห็น แล้วมันมืดอยู่มันบ่เห็นคัก อ่าแต่ว่าเจ็ดน่ะชัดแล้วเจ็ดเออ ตัวเทิงๆคันว่ามันหานละ เออว่ามันหานละอืม เอาถ้าเบิ่งประกาศอีกทีนึงครับ เอฟ ซี ครับว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ อ่า ตัวกลางเห็นมาแล้วเป็นเจ็ดนะครับ อ่าครับผม ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเด้อบัตรใหม่มาแล้วครับ อ่า อ่า โอ้อืม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเสร็จแล้วประกาศอยู่นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม อืมเอานั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน อืม โอ้พ่อลุกขึ้นมาฮ้อนเวิบบัดนึงครับ <laughs> นั่งบ่ได้แล้ว อืม ยังบ่ทันเห็นจักตัวอยู่ บ่เอ่อบ่ทันได้ใหม่หมดบ่ทันใหม่หมด เหลืออีกอยู่ครับเหลืออีกน้อยหนึ่งครับบ่ทันได้หมดครับ สาธุ สาธุ สาธุสาธุสาธุสามตัวตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผม อืม เดี๋ยวเพิ่นสิประกาศบอก เข้าใจเย็นๆ
ฟังเลขออกนะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดแปดครับ
หนึ่งเจ็ดแปด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาครับเอาเรื่องเรื่องเรื่องลูกครับขอถึงเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวก็เป็นที่ท้ายให้นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาเป็นเครื่องไปเครื่องไปด้วยครับเนี่ย
โอ้ย เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดนะพอเนาะฟังนึกกันหมดแล้วเนาะ อ่าสี่เจ็ดแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เอา โอ้ยเพิ่นแหย่ออกมานี่ เพิ่นบ่แหย่เขาเด้เพิ่นแหย่ออก สี่เจ็ดแปดครับ เอฟ ซี ครับผม
ชัดบ่ของเจ้า
ฮะ
ชัดบ่เลขสี่
เอาเอาลูกมาอย่างเดียว
บ่ ฟังแต่เพิ่นเว้านั่นล่ะ
เขาก็บอกว่า
เพิ่นอยู่ใกล้
เออ เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
เอาเรื่องเลย เอา นับต่อ
อืม เอา
ยังได้
เฮ็ดจังไหนล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมไปบ่ได้บาดนี้ เออ เออ เยืน
แอดซี่กับเขาก็ได้แอดกับเขาก็ได้
เออ โอ้ครับผมอ่า
ก็มือขึ้นเด็กเบิ่ง
อยากอยากเข้าไปท้ายอยู่แต่ว่า
แอดเบิ่งเจอแต่ผู้เดียว
อยากเข้าไปท้ายอยู่แต่ไปบ่ได้
ไปว่าได้แล้วบัดนี้ แอดเพิ่นกับเขาบ่ได้บัดนี้
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
เห็นบ่
สี่เจ็ดแปด อ่า
โอ้ยบ่เข้าไปบ่ได้ดอกทายบ่ได้ดอก บ่แม่นไก่ ทายได้บ่ ทายบ่ได้เข้าไปทายบ่ได้ดอก
เฮ็ดจังไดก็ว่าบ่ได้แง่กันทุกบัดนี้ เอา เออ
ไปเจ้าก็ไปให้ผู้ไทยเอานะมัน เออไปรถไทย โอ้ มันกลับหัวกลับหาง
ของเราชัด
สี่เจ็ดแปด
อืม
โทรศัพท์
ของเราชัดอยู่
อืม
เอาบ่ได้เขาบ่ได้ทาย มันมีให้เราแก้นี่อยู่นี่
โชคดี
การทายให้
อืม ครับผม
แอดกับเขาบ่ได้แอดชีพเขาบ่ได้
ขอบคุณครับ
อัน ใช่แล้วก็เจ๊ยัง
ครับ เอฟ ซี ครับอดใจรอได้ครับเด้อ ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ บรรยากาศไปพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับผม บัดนี้นิ่งแล้วเนาะครับตัวเลขสำหรับตัวเลขเมื่อนี้นิ่งแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม สี่เจ็ดแปดเป็นเลขธูปนะครับ เอฟ ซี ครับผมตัดสองตัวคือมีสี่เจ็ดสี่แปดเจ็ดแปดเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปกลับเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ไปกลับเอานะครับเลขธูป จอมปลวกปู่นักเสนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับเนาะ ใน เอฟ ซี รอคอยกันมานะครับเนาะงวดนี้ อ่าเป็นงวดที่ห้าบ่ แม่นเด้อ่าครับผมก็ไปลดงวดที่ห้าเนาะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าหนึ่งสองสามสี่ครับผมงวดที่ห้าได้กันทุกคนครับ เอฟ ซี ครับผมครับเนาะโชคหมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมอ่าเอาขอจบคลิปอ่าทั้งคลิปทั้งไลฟ์สัตว์ทั้งคลิปสั่นทั้งคลิปไลฟ์สดนะครับเนาะแล้วก็ทั้ง Facebook ของสวัยชัยพรหมเอาไว้ก่อนครับ เอฟ ซี ครับผม เจอกันอีกคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม